อ่าเริ่ม Best Time YouTube นะครับ วันนี้จะพามาดูวิธี ทำให้เด็กหายสะอึกนะครับ ปัญหาเด็ก ทารกแรกเกิดส่วนใหญ่นะครับ เวลาทานนมเข้าไปแล้ว เกิดตีในกระบังลม ทำให้น้องสะอึกนะครับ นี่เป็น เรื่องทั่วไปของ เด็กแรกเกิดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจ แล้วก็มีวิธีก็คือเอาลูกขึ้นมานั่ง นั่งอ่า นั่งตรงๆนะครับ พยายาม ตรงคอนะครับ ต้องเช็คให้ดี อ่าเอามือข้างที่ถนัดล็อก ตรงคอน้องไว้นะครับ เพราะน้องคอยังอ่อนอยู่ ส่วนอีกมืออีกข้างหนึ่งก็ลูบหลังอ่า เริ่ม ก็ทำอย่างนี้ประมาณ ห้านาทีนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีน้องก็จะหายสะอึกนะครับ นี่ก็เวลาที่ กินนมใหม่ๆก็เอาขึ้นมานั่งแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เด็กไม่มีปัญหาเรื่องการสะอึก แล้วก็นอนน้องก็ลมไม่ตีน้องด้วย น้องก็จะนอนหลับสบายนะครับ นี่คือสาธิตนะครับ การ ป้องกันการสะอึกของน้องนะครับ ที่แก้ไขการสะอึกครับ Best Time YouTube ครับ